S บวกสี่
s บวกสี่จริงไหมแต่พอถ้าเกิดสมมุติเราเราหาเป็นแบบตัวซ้ำเช่น
ถูก
s ส่วนด้วย s บวกแปด
ตรงนี้ไม่ตัดกันเลย
s บวกเออวะ ไม่ได้อีก ช่างแม่งอ่ะสิบแล้วกันสิบแล้วกันอ่า s บวกแปดถูกป่ะเราก็จะต้องหาเป็นอันนี้ s ไม่ได้อันนี้ s บวกบวกสี่แล้วกัน สมมุตินะก็ a เหมือนกันถูกป่ะ s บวกกับถ้าเกิดมันเป็นกำลังสองเนี้ย
A เราก็ต้องดูว่ามันมีตัวซ้ำเท่าไหร่
ถ้าเกิดมีตัวซ้ำใช่ต้องดูออเดอร์ b ส่วนด้วย s บวกแปด แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดน้องอ่ะใส่ c แล้วส่วนด้วย s บวกแปดด้วยเนี่ยมันจะแก้ไม่ออกสิ่งที่เกิดขึ้นคือน้องต้องยกกำลังสอง
ใช่
มันจะต้องซ้ำสมมุติว่ามีสามตัวก็แค่สมมุติ s บวกแปดยกแบบนี้
ทำวิธีนี้ก็ได้ไม่ต้องใช้ เอ เอส อะไรนั้นใช่ปะ
เอ เอส คืออะไรวะ
มันจะมีอีกสูตรหนึ่งที่อาจารย์แพรวสอนอะ
i diff น่ะเหรอ
เอ่ออะไรวะ A บวก B
อันนั้นตอนตอนแยกแยกไม่ออก
เออ
เออมันมีอยู่มีอยู่สามเคสอะที่อาจารย์แพรวสอนอะ
มันมีสามเคสที่อาจารย์แพรวสอนอะ
ก็คือไอ้เชี่ยเนี่ยไม่เหมือนกันเลยกับไอ้เชี่ยเนี่ยติดกำลัง
อ่า
ติดกำลัง
อืม
กับไอ้เชี่ยเนี่ยแยกไม่ได้
อ๋ออันนั้นเชิงซ้อน ติดแบบเชิงซ้อนเลย
เออแต่ไอ้ไอ้เชี่ยที่แยกไม่ได้มันต้องไป ทำเชี่ยแยก
คืออย่างนี้เราใส่กำลังสองค่ามันก็เท่าเดิมอะค่าค่านี้มันจะไม่เปลี่ยนใช่ไหมพี่ดอก
หืมตัวไหน
หมายความว่าถ้าเนี้ย s บวก s บวกแปดกำลังสอง ถ้าเราแยกออกมาเป็น
อืม
factor แค่เนี้ย แล้วเราใช้ a แค่
ไม่คือคือคือค่าทั้งก้อนกับค่าทั้งก้อนแม่งจะเหมือนกันเว้ย
เนี่ย
เหมือนกันเหมือนกัน
อ๋อ
มันแค่ แยกออกมาให้อยู่ในรูปบวกบวกกันเฉยๆมันจะได้แบบ
อืม
Laplace inverse
เหมือนเวลาน้องทำทำสมัยก่อนโจทย์โจทย์คลาสสิกก็คือไอหนึ่งส่วน x บวกหนึ่งคูณกับหนึ่งส่วน x ลบหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วน้องแยกออกมาเป็นสองก้อนอ่ะ x บวกหนึ่งกับ หนึ่งส่วน x ลบหนึ่งใช่ไหมทีเนี้ยถ้าเกิดน้องคูณกลับเข้าไปน้องจะได้อะไรบวกหนึ่งใช่ไหมตัวนี้ก็ x ลบหนึ่งถูกไหม นี่ก็ติดลบ x นี่ก็รวมกันละ
ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองผลต่างกำลังสอง
อย่างเงี้ยถูกปะ
ไม่ใช่
ใช่ปะวะใช่ดิ
อ้าว
คูณไขว้มา
อ่ะอันนี้คือคูณไขว้ถูกปะ
ข้างล่างก็เป็นผลต่างกำลังสอง
อ่า
ข้างล่างก็ x
คุ้นๆนั่นนี่
ข้างล่างจะเป็น x
x กำลังสองลบหนึ่ง
มันก็คือ x บวกหนึ่งนะ
story มึงปั่น
คูณกับ x ลบหนึ่งก็คือไอ้ผลต่างกำลังสองนั่นน่ะ
ต่างกำลัง
x กำลังสอง
เสร็จปุ๊บไอเนี้ยจะตัดกันไอนี้จะได้ลบสอง
น่าคุ้นๆ
คิด
ถูกไหม
คิดว่าอะไรคุณ
ใช่ครับ
แสดงว่าตัวเนี้ยจะต้องเป็น
ไอ้เชี่ยนี้แน่เลย
สองหนึ่งส่วนสองทั้งคู่ ถูกไหม ติดลบด้วยดิ แสดงว่าตรงนี้จะต้องเป็นบวก
ข้างหน้าลบ
ไม่ใช่
เออข้างหน้าลบข้างหลังบวกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้อันนี้อันนี้คือพี่คิดไวแต่ถ้าเกิดจะเอาให้แบบสวยๆก็คือเขียนแบบวิธีทำก็ต้องเป็นไอ้ตรงนี้จะต้องแยกเป็น A ก่อนตรงนี้ต้องแยกเป็น B ก่อน นี่ก็ลบออกอะไรอย่างเงี้ย เสร็จปุ๊บก็ไปหาดูว่าไอ้ก้อน A เนี่ยเป็นค่าเท่าไหร่ก้อน B มีค่าเท่าไหร่ สงสัยตรงไหนไหม ถูกตรง
อืม มันสงสัยยังไม่ดูเลยคลิปอะ
A B C
อยากได้กระดานเลย
นะ
ยังเลย
ชั้นสี่ไหมพี่โจ
ชั้นสี่
ยังไม่เริ่มดูคลิปเลยไอ้เหี้ย
ชั้นสี่เหรอกระดานใหญ่ของ
คิดอะไรวะ
คลิปจาน